หาแม่ดอกบัวกันครับผม นี่ต้องเอาหญ้าไปให้ก่อนครับ แม่ดอกบัวอยู่ตรงไหนครับมาดูครับ เอา เอา ถอยมาถอยมา เอามา เอา เอา เอาเร็ว อุ้ง อุ้งเอา ไปเลยครับ โอเค เอาเก็บเลย ดอกบัวกินน้ำไหม ตักเลยตัก
ตักก่อนแล้วอ่ะตัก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  อึ๊บเอา
หิวน้ำ
ควานยืนแล้วครับตอนนี้ โอเคโอเค
ตักเลย ตัก
ถูต้นไม้ถลอกหมดแล้วดอกบัว อ้าวบัว
ถอยถอย
อาบน้ำอยู่ครับตอนนี้
เอา ถอยถอยถอย
ตอนนี้ควาน ก็อาบน้ำอยู่อ้าวบัวอ้าว
เอา เอาเอาเอา
นี่นะครับ ควานช้างของเรา เหนื่อยแล้ว ลำบากขนาดไหนนะครับ ตัดหญ้าให้ช้างอาบน้ำช้างเอาช้างเข้าละครับ
เอา เอา
ครับดอกบัวเรา ก็ละเรียบร้อยแล้ว นู่นครับ เดี๋ยวเราเดินตามดอกบัวไปกันต่อครับ
ถ่ายก็ได้หนูเดี๋ยวไปต่อ หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ สวัสดีครับ หลังจากเอาแม่ดอกบัวเข้าหลักเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็มาถ่าย ชุมชนควานช้างติดเกาะของเราต่อครับผมไปดูกันเลยครับ เอาตอนนี้ก็ พี่แสงเอา พายทองเงินเข้าหลักเรียบร้อยแล้วครับ ย่าก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เงินครับก่อนเร็วครับก่อนเงิน ครับลูกครับครับก่อน ครับผมเดี๋ยวเอาย่าให้ อ้าว ทองเงินเราอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วทองเงินสบายใจเลย วันนี้ดูเหมือนฝนตกปรอยๆครับผม ครับ มะละกอ ที่เสียงเราปลูกเอาไว้ครับ ส่วนนี้ก็พายแสงจันทร์ครับ อยู่หลักข้างบนครับผม จานเอ้ยมามามา มาเร็วเร็ว มามามา วันนี้นอนบนเขาครับ แสงจันทร์ของเรา นอนบนเขา นอนสูงสักหน่อยครับนอนชมวิว เอา อย่าเอาหญ้าให้สักหน่อยครับ เอาหญ้าให้ เอาฝนตกครับ ทางจากแรงมา 4-5 วันแล้วครับผม ฝนตกปรอยๆครับตอนนี้ มาดูสุดหล่อ อันนี้ต้นกล้วยครับ เป็นต้นกล้วย ฝั่งนู้นก็ทางทองแดงครับอยู่หลัง ที่แสงจันทร์ของเราครับ ฝนตกครับผม ชุ่มฉ่ำครับชุ่มฉ่ำ ตกไม่เยอะครับตกพอ ปรอยๆ ก็เข้ากับบรรยากาศนะครับ กลางวันร้อนครับแต่ช่วงเย็นมาฝนตกนิดๆดูครับ ฝนตก ลินๆครับแค่ลดดินให้ ชุ่มฉ่ำครับ พายทองเงินเข้าหลักเรียบร้อยแล้วพี่แสงเราเอาเข้าเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ นะครับผม นี่เราก็บุกมาหาน้องไพฑูรย์เลยครับ น้องไพฑูรย์เรา ฝนตกปรอยๆครับ นี่ก็พังแม่แก้วครับนอนเป็นเพื่อนกับน้องไพฑูรย์ อ้าววันนี้ฝน <laughs> ฝนเริ่มแรงครับแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ครับวันนี้น้องไพฑูรย์เราน่าจะนอนเป็นเพื่อน พังแม่แก้วเราครับ นั่นครับน้องไพฑูรย์ นี่น่าจะนอนป่า ยังยานฝนมั้ ยานฝนมั้ เอาติด
พอมันกินยาเลย มันเห็นไฟลากยามามัน แล่นมา
<laughs> น้องไพฑูรย์วันนี้โดนฝนครับ หลังจากกลางวันร้อนครับผม นี่ครับพระเอกของเรา ติดดูครับน้องติดแกะไม่เป็น ต้องควานปีโป้แกะให้ครับ ต้นเล็กๆเองครับ <laughs> ควานปีโป้ตัดยามาให้เรียบร้อยครับ โอ้วันนี้ชุ่มฉ่ำครับฝนตก ช่วงเย็น นี่จะเป็นที่นอนของน้องไพฑูรย์ครับ นี่ที่เขานอนทุกวันครับดูครับ ไพฑูรย์เขานอนบรรยากาศเขาดีมาก ดูครับ ที่เขานอนโล่งนะครับผม ไม่ชื้นครับไม่ได้นอนอยู่กับที่นะครับ ต้องเปลี่ยน ให้น้องเขา เปลี่ยนที่เรื่อยๆครับผม นี่ก็ ถ่าย บรรยากาศให้น้องเขาดู โป้ก็เอาตัวนี้ไปไว้ปะ นี่ แนวพับ เฮ็ดยังนี่มันมี ตัวพับเรียบร้อยเลยดิ เอารถมาใส่เลย บรรยากาศบนเขาครับวันนี้ ไพฑูรย์สุดหล่อของเรา ตกบ่แห้งแล้วตกฝนช่วงนี้ ทำลิ้นๆนี่แหละ ไปกินในป่านะครับเสร็จก็ เอามาเข้า หลักประจำของเขานะครับ ก็จะมีต้นไม้ตรงนี้ครับเป็นที่หลัก แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นพังแม่แก้วนะครับ เป็นเพื่อน นอนเป็นเพื่อนกันครับ ไม่เหงาครับ น้องเขามีเพื่อนนอนครับ ตอนกลางคืนนะครับ ประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ วานปิโป้ก็จะขึ้นมาดูนะครับ ว่าน้องนอนหรือยังนะครับ นี่คือการเอาใจใส่นะครับของควานนะครับผม ไม่ได้ผูกทิ้งนะครับผม บางทีได้ยินเสียงร้องก็ต้องลุกมาดูครับ นี่ครับที่นอนของไพฑูรย์เรา บรรยากาศดีมากครับ ตอนนี้ควานของเราก็เตรียม ตรวจดูครับตรวจดู โซ่ให้เรียบร้อยครับนะครับ ว่าตอนกลางคืนครับกลัวน้อง กลัวหลุดนะครับ ต้องเช็คดูครับ ก็ไม่ห่างบ้านนะครับผม ประมาณสัก500 เมตรครับ อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ พระเอกเราคืนนี้น่าจะนอนหลับฝันดีครับ ฝนตกปรอยๆนะครับ ตกไม่เยอะนะครับถ้าตกเยอะก็เอาเข้าบ้านนะครับอันนี้ฝนตกแค่ พอให้คลายร้อนนะครับ กลางวันร้อนนะครับ ตอนเย็นเนี่ยฝนตกรินๆมา ก็ถือว่า อากาศดีโอ้โหโยกนะครับ หญ้าตอนนี้นะครับที่ ควานปิโป้จะม้วนมามันจะแน่นนะครับน้องก็จะสะบัดออก ปีนี้รู้สึกว่าชุ่มฉ่ำนะครับ ที่เกาะสมุยครับ จากไม่เคยหนาวก็หนาวนะครับ ปกติจะหมดฝนแล้วนะครับ ช่วงนี้ แต่ถือว่าฝนไม่เยอะนะครับผม ตกปล่อยๆนี่ก็หยุดแล้วครับซาแล้วครับ ก็ถือว่าดีนะครับ หญ้าของเราจะได้ ชุ่มฉ่ำ จะได้มีหญ้าให้ช้างเรากินครับผม ฝั่งนู้นก็พังแม่แก้วแก้วกับ น้องไพฑูรย์ นะครับ ผูกใกล้ๆกันครับให้น้องก็มีเพื่อนนะครับ ก็เอาพังแม่แก้วไปกินน้ำก่อน ไว้ในที่โล่งแบบนี้นะครับยุงยังไม่มีครับผม ตก อันนี้ถ้าไม่ฝนไม่ตกก็จะมีลมนะครับยุงจะไม่มี ดูน้องเขาก็ สุขภาพก็ดีด้วยนะครับได้นอนป่า สังเกตดูผิวพรรณเขา ก็รู้แล้วครับ เพราะว่าเขา ไม่ได้นอนที่เดิม นะฮะ ถ้านอนที่เดิมๆนะครับผิวเขาจะออกเหลืองๆนะครับผม แต่ผิวของน้อง ผิวดีมาก ดูงาครับออกเร็วมากครับงาของเขานะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อนาคตไกลครับ ไพฑูรย์ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่ส่งกำลังใจนะครับ มาให้น้องไพฑูรย์นะครับแล้วก็ช้างทุกๆเชือกนะครับแล้วก็ ควานช้าง ทุกๆคนนะครับกราบขอบพระคุณนะครับผม ก็จะพยายามลงให้เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ นอนหลับฝันดี นะครับผม น้องไพฑูรย์ บก ลาทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม